ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธิดาทาโร่ LoveTarot นะคะ วันนี้เราจะไปดูกันชัดๆว่าการ take action ของเขาต่อคุณเร็วๆนี้ เขาจะพัฒนาหรือทำอะไรในความสัมพันธ์กับคุณบ้างไหม ช่วงเวลาที่พวกคุณนิ่งเงียบไม่ได้อยู่ในชีวิตของกันและกันไปแล้ว เขายังคิดเหมือนคุณอยู่ไหม เพราะคุณก็ยังคิดและรู้สึกดีกับเขาอยู่เสมอมา ไม่เคยเลยที่จะลบเขาออกจากใจได้ แล้วเขาล่ะ คิดยังไงกับคุณกันแน่ เราจะไปถามไพ่กันดูชัดๆเลยนะคะ ขอให้คุณนึกถึงหน้าเขาคนนั้น คนที่คุณอยากรู้เรื่องราวของเขา คนที่คุณมาถามถึงเพื่อพลังงานจะได้เชื่อมโยงในการเปิดไพ่ ขออนุญาตเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณ เพื่อเปิดพลังงานตัวตนของคุณในตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้าง ขอให้เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนางฟ้าโปรดบอกให้ตรงให้ใช่ด้วยนะคะ ไพ่สามารถดูทุกธาตุทุกราศีถ้าเรื่องราวที่ได้อ่านนะไพ่มันตรงกับคุณคลิปนี้เป็นของคุณ พลังงานอาจจะสลับตัวตนกันได้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะที่เพื่อนๆกดเข้ามารับชมคลิปนี้ไพ่มีแรงดึงดูดกับคุณจริงๆนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยที่น่ารักเพื่อเป็นกำลังใจให้ธิดาด้วยนะ ไปดูพลังงานตัวตนของคุณในตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้าง Five of Cups พลังงานของคุณตอนนี้คุณมีความเหงาอ้างว้างเสียใจผิดหวังสิ้นสุดความสัมพันธ์กันไป พวกคุณน่าจะจบกันไปแล้วแหละนะ แต่คุณก็ยังตัดเขาไม่ได้ เป็นความสัมพันธ์ที่ตัดไม่ขาดยังจมปักอยู่กับอดีตที่ผ่านมา สองถ้วยสิ มันยังไม่ล้มนะ มันยังมีความรักอยู่ตรงเนี้ย พร้อมที่จะพัฒนาเรียนรู้เริ่มต้นกันใหม่ได้เสมอ ไปดูพลังงานของคุณและเขา ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณสองคนที่ผ่านมาเป็นยังไงกันคะ Two of Pentacles จะได้คืนดีกันแน่ๆ พวกคุณยังไม่ปล่อยกันเลย ช่วงเวลาที่พวกคุณห่างไกลกันเนี้ย แค่ให้พวกคุณได้กลับมาคิดทบทวนปรับจูนพลังงาน ให้มีการ balance สมดุล แล้วพวกคุณจะได้กลับมาหากันอีกครั้งแน่นอน โอ้ Four of Wands ทุกคน บางคนเป็นครอบครัวที่อบอุ่นสมบูรณ์แบบกันแล้วแหละนะ แต่งงานกันแล้วแน่ๆ หรือไม่คนคนนี้พวกคุณได้คุยกันวางแผนอนาคตที่จะแต่งงานสร้างครอบครัวที่มั่นคงไปด้วยกันแน่ๆ The Moon บางคนความสัมพันธ์นี้มีคนอื่นรอบข้างเข้ามาวุ่นวาย โดนนินทาใส่ร้ายป้ายสีไม่เห็นด้วย แต่ก็ไม่สนใจเพราะยังมีความมั่นคงต่อกันอยู่ ในตอนนี้มีความรู้สึกต้องการโหยหา ยิ่งช่วงกลางคืนมีความรู้สึกคิดถึงมากๆ Queen of Cups เขายังรักคุณอยู่ ยังคิดถึงคุณมากๆด้วย คุณเป็นคนรักที่ดีที่สุดแล้ว ความใจดีแสนดีอ่อนหวานมีเมตตาของคุณอ่ะ มันทำให้คุณมีเสน่ห์ต่อใจเขาเหมือนกันนะ Four of Swords นิ่งเงียบมากๆ ความสัมพันธ์นี้เงียบจริงๆ ไม่มีการพัฒนา โดนแช่แข็ง ไม่สามารถที่จะขยับอะไรได้ เพราะโดนดาบจ่ออยู่อย่างเงี้ย พวกคุณน่าจะมีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่ปิดกั้นกันอยู่ หรือบางคนบล็อกกันไป นิ่งหาย ไม่ได้ติดต่อ ไม่ได้พูดคุยสื่อสารกันแล้ว แต่กลับมาคิดทบทวนอยู่กับตัวเอง กลับมาคิดไต่ตองทำความเข้าใจและยอมจำนนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พวกคุณคิดถึงกันและกันอยู่นะห่างกันจริงแต่ความรู้สึกอยากจะกลับมาสร้างความมั่นคงเป็นครอบครัวที่อบอุ่นกันอยู่ เพราะมีสี่ไม้ยังอยากที่จะกลับมาร่วมแรงร่วมใจจับมือกันพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น Nine of Cups ถ้าความสัมพันธ์ที่พวกคุณตัดจบกันไปแล้วมีปัญหาทะเลาะกันหรือมีเรื่องราวอะไรทำให้ความสัมพันธ์ของพวกคุณมันจำเป็นต้องนิ่งเงียบไม่ชัดเจนไม่ได้รับการเติมเต็มใส่ใจอยู่ห่างไกลกันแล้วด้วยในตอนนี้ มันมีความที่คิดถึงปรารถนาที่จะกลับมาง้อขอโอกาสกันอยู่นะ กลับมาครั้งนี้เขาคิดทบทวนมาเป็นอย่างดีมากๆแล้ว เขาเข้าใจความรู้สึกของตัวเองแล้วเขาจะกลับมาตามหัวใจที่เขาเรียกร้องมีความปรารถนามีความต้องการคุณ ไม่ว่ายังไงแล้วไม่สามารถที่จะลืมคุณได้ จะกลับมาทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นไปในทิศทางที่ดีมีความมั่นคงชัดเจน ความสัมพันธ์เนี้ยมันต้องมีการพัฒนา เขาคิดหาวิธีที่จะกลับมาหาคุณอยู่นะ จะกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณอีกครั้งให้ได้ เราไปขอความรู้สึกของคุณในตอนนี้คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาคะ Nine of Pentacles คุณยังไม่ปล่อยความสัมพันธ์นี้นะ เขายังมีผลต่อใจคุณอยู่เหมือนกัน The World เขาเป็นคนที่ใช่ของคุณแล้ว เป็นคนที่คุณต้องการที่จะสร้างอนาคตครอบครัวที่มั่นคงไปด้วยกัน เขาคือที่หนึ่งในดวงใจของคุณ คุณไม่สามารถที่จะไปรักใคร คุณยังมีความต้องการโหยหาปรารถนาเขาอยู่ ยังอยากที่จะให้เขากลับมาอยู่เคียงข้างอย่างมีความสุขไปด้วยกัน The Magician คุณอยากให้อุปสรรคปัญหาเรื่องราวที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์เนี้ยที่มันมีความยากลำบากทำให้พวกคุณไม่สามารถอยู่ในชีวิตของกันและกันได้ทำให้พวกคุณไม่สามารถที่จะมีกันได้ ให้มันจบสิ้นไปซะ คุณก็อยากให้เขามีการจัดการเคลียร์ทุกอย่างหาทางออกที่ดีสำหรับคุณ Temperance ที่ผ่านมาความสัมพันธ์เนี้ยคุณใช้ความอดทนอดกลั้นปรับจูนพลังงานเข้าหากัน แต่มันเหนื่อย เพราะเราปรับอยู่พยายามอยู่ฝ่ายเดียวมันไม่มีผลหรอกนะ บางทีคุณก็พยายามจะไม่เอาพยายามจะตัดเขาให้ได้ แต่มันก็มีความคิดถึงอยู่เสมอ มันจึงต้องกลับมาปรับ balance ปรับสมดุล ปรับเยียวยาร่างกายจิตใจของตัวเอง ตัวคุณในตอนนี้พยายามทำความเข้าใจยอมรับปล่อยวางให้ได้ The Hermit เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับพวกคุณบางคนตื่นรู้ยกระดับจิตวิญญาณของตัวเองได้สูง คุณเป็นคนมีบุญบารมีเก่าแก่ติดตัวมาด้วย มันทำให้คุณมีเซนส์มีสัมผัสมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ บางคนรับรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้เป็นอย่างดีมากๆ Eight of Pentacles จริงๆแล้วคุณก็ยังรักและมั่นคงต่อเขาอยู่เสมอมาไม่เคยที่จะมีวันไหนที่ไม่รักไม่คิดถึงคุณก็อยากประคับประคองความสัมพันธ์นี้ให้กลับมามีความมั่นคงเกิดขึ้นคุณอยากให้เขาคิดได้อยากให้เขากลับมาปรับจูนเข้าหากัน ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะมีกันและกันนั้นแหละนะมีหนึ่งเหรียญโชคดีโชคใหญ่จะเกิดขึ้นกับคุณสิ่งที่คุณเฝ้ารอคอยคุณจะประสบผลสำเร็จแน่นอนนะคะจะไปถามความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณคะ Eight of Wands เขาจะกลับมาขอโอกาสเริ่มต้นเรียนรู้กับคุณอีกครั้งกลับมาครั้งนี้จะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ ในตอนนี้น่ะหรอเขามีความรู้สึกเหมือนกับคุณเลยนะ ถึงแม้พวกคุณจะมีเหตุการณ์ทำให้พวกคุณจบความสัมพันธ์กันไปแล้วแต่ความรู้สึกข้างในลึกๆของเขาเขายังรักและคิดถึงคุณอยู่เสมอยังมีความต้องการปรารถนาคุณอยู่เลยพยายามจะตัดคุณจะไม่รักคุณจะเลิกรักคุณให้ได้แต่มันกลับทำไม่ได้เขาได้กลับมาอยู่กับตัวเองมันจึงทำให้เขามีความต้องการชัดเจนจากหัวใจลึกๆชัดๆของเขาว่าเขาตัดคุณไม่ขาดและในตอนนี้มีความคิดถึงมีความต้องการที่จะกลับมาขอโอกาสที่จะกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณอีกครั้ง หวงแหนคุณเขาจะกลับเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์นี้มันมั่นคงแข็งแกร่งขึ้นเขาจะไม่ยอมให้ใครเข้ามาใกล้คุณไม่ยอมให้ใครเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณแน่นอนคนคนนี้ขี้หึงขี้หวงคุณหนักมากๆ The Wheel of Fortune เขาคิดว่าคุณเป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดสรรมาเพื่อเขา เขาคิดว่าพวกคุณเป็นเนื้อคู่กันนั้นแหละนะมันทำให้เขาไม่สามารถที่จะตัดคุณได้ เขายังเฝ้ารอคอยโอกาสจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์โชคชะตาที่จะให้พวกคุณสองคนกลับมาอยู่ในชีวิตของกันและกันอีกครั้ง คนคนนี้เขาก็คิดว่าคุณคือเนื้อคู่ของเขา Four of Cups เขาไปตื่นรู้มานะช่วงเวลาที่พวกคุณสองคนไม่ได้อยู่ในชีวิตของกันและกันนิ่งเงียบหายจากกันไปในตอนนี้เขามีการเปลี่ยนแปลงเป็นคนที่ดีขึ้นเติบโตเป็นผู้ใหญ่มาขึ้นบางคนกลับมานั่งสมาธิสงบจิตสงบใจพยายามปล่อยวางให้ได้ทำความเข้าใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น คือความรู้สึกนึกคิดของเขามันเหมือนกับคุณเลยนะเขาคิดว่าถ้าเขาและคุณคือคู่กันจริงๆเมื่อถึงเวลาที่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาพวกคุณสองคนกลับมาอยู่เคียงข้างกันอย่างมีความสุขแน่นอน Strength พวกคุณมีความแตกต่างกันบางคนต่างอายุต่างศาสนาต่างฐานะทางสังคมคือมันน่าจะมีความแตกต่างอะไรบางสิ่งบางอย่างกันแน่ๆเพราะคนกับสิงโตอ่ะกว่าจะเข้ากันกว่าจะยอมกันได้เหนื่อยกายเหนื่อยใจทั้งคู่ จริงๆแล้วพวกคุณสองคนเป็นคู่กันนะความสัมพันธ์ต่อจากนี้พวกคุณจะได้กลับมาคืนดีกันแน่นอนกลับมาครั้งนี้มันจะมีการเข้ากันได้เป็นอย่างดีมากๆเพราะพวกคุณได้ผ่านขบวนการแยกจากและเขาก็ไม่สามารถที่จะไม่มีคุณในชีวิตได้เขาจะกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างในความสัมพันธ์นี้ให้เป็นความรักที่มั่นคงเหนียวแน่นแข็งแกร่งต่อกันกลับมาอยู่เคียงข้างกันชัดเจนชิดใกล้ ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้น เขาจะเป็นคนที่ดีของคุณ เขาจะคอยอยู่เคียงข้าง support เป็นกำลังใจคอยดูแลเอาอกเอาใจคุณเป็นอย่างดีมากๆ เราจะไปถามไพ่กันดูชัดๆ ในการ take action ของเขาต่อคุณเร็วๆนี้เขาจะทำอะไรบ้างไหมในการพัฒนาทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น และถ้าพวกคุณได้กลับมาอยู่ในชีวิตของคุณ ความสัมพันธ์ของพวกคุณมันจะเป็นไปในรูปแบบไหนคะ Knight of Pentacles พวกคุณจะมีความสุขสมหวังความร่ำรวยมั่งคั่งเลยแหละนะ และในตอนนี้ตัวคุณดูดีมีเสน่ห์ คุณมีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้ว Five of Pentacles จากที่เขาไม่ได้รับความเติมเต็มใส่ใจคุณ ปล่อยให้คุณอยู่อ้างว้าง เขาจะกลับเข้ามาอยู่เคียงข้างเป็นกำลังใจที่ดีร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคุณ เขาจะเข้ามาเติมเต็มความรักให้คุณ เขาไม่ปล่อยให้คุณอยู่คนเดียวแล้ว Eight of Wands เขาจะติดต่อสื่อสารกลับมาพูดคุยเคลียร์ใจตกลงปรับความเข้าใจกับคุณแล้ว คนคนนี้น่าจะเป็นคนทางไกล คนที่พวกคุณนิ่งเงียบหายจากกันไป ขาดการติดต่อสื่อสารพูดคุย เงียบหายจากชีวิตของกันและกัน เขากำลังจะติดต่อกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์ให้มีการเคลื่อนไหวเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น หรือถ้าบางคนพูดคุยกันอยู่ทางโลกโซเชียลก็ได้นะ เขากำลังจะ take action นะ เขารอจังหวะรอโอกาสที่จะเข้าหาคุณอยู่ เขาจะกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะมีคุณให้ได้ เขายังไม่ปล่อยคุณเหมือนกัน เขายังถือคุณเอาไว้อยู่ ถึงแม้มันจะเปราะบางก็ตาม เขายังมีความคิดถึงมันยังมั่นคงกับคุณมากๆ ยังมีความรักความต้องการคุณอยู่ เขาจะกลับมาทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันมั่นคงเกิดขึ้นแน่นอน Two of Pentacles ขึ้นมาอีกแล้วทุกคน พวกคุณจะได้กลับมาอยู่ในชีวิตของกันและกัน พวกคุณจะได้กลับมาคืนดีกัน จะได้กลับมาอยู่ในชีวิตของกันและกันแล้ว คือครั้งนี้คุณเอาจริงเอาจังกับเขาแล้วไง เพราะคุณเป็นราชินีเก้าเหรียญแล้ว คุณมีความสุขได้ด้วยตัวเอง ถ้าจะมาไม่ให้เกียรติไม่เห็นคุณค่า มาล้อเล่นกับความรู้สึกของคุณ คุณก็ไม่เอาเหมือนกัน คุณรอดูการ take action การแสดงออกของเขา เพื่อคุณจะได้ตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้ถูกต้องชัดเจนกับตัวคุณเอง Two of Swords บางคนความสัมพันธ์ที่ผ่านมามีตัวเลือกทางเลือกเข้ามามีสองทางให้ได้เลือกได้ตัดสินใจ ความสัมพันธ์ที่ไม่ได้รับความชัดเจน เพราะเขาเป็นคนโลเลไม่มีการที่จะตัดสินใจเลือกอะไรเลย แต่เนี่ยผ้าปิดตาแล้วเขาได้วางดาบลงแล้ว เขาได้กลับมาคิดทบทวนไตร่ตรองชั่งใจมาเป็นอย่างดีมากๆด้วย เขาตัดสินใจที่จะเลือกคุณ เขาจะกลับมาขอโอกาสอยู่ในชีวิตของคุณอีกครั้ง The Wheel of Fortune ขึ้นมาอีกแล้วทุกคน พวกคุณเป็นโชคชะตาพรหมลิขิตของกันและกัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลของพวกคุณได้บอกว่ามันถึงเวลาที่คู่ควรเหมาะสมกับพวกคุณสองคนแล้ว พวกคุณได้ผ่านบททดสอบมาได้แล้ว พวกคุณจะได้วนกลับมาอยู่ในชีวิตของกันและกันแน่นอน พวกคุณจะได้กลับมาแต่งงานครองคู่อยู่เคียงข้างกันอย่างมีความสุข โอ้ Three of Swords เรื่องสามดาบจริงๆนั่นแหละที่เกิดขึ้นในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณที่ผ่านมาต่อจากเนี้ยความทุกข์กายทุกข์ใจเจ็บปวดเสียใจผิดหวังในตัวกันและกันมันได้จบสิ้นลงไปจากพวกคุณแล้วบางคนเหตุการณ์สามดาบทำให้ความรักของพวกคุณเป็น toxic พลัดพรากแยกจากกันไปไกลแสนไกลแต่มันก็ยังมีความคิดถึงอย่างมั่นคงในใจต่อกันเสมอมายังรอคอยวันเวลาที่โชคชะตาจะนำพาพวกคุณกลับมาอยู่ในชีวิตของกันและกันอีกครั้ง Queen of Wands เพราะตัวคุณต้องกลับมารักตัวเองต้องอยู่ได้ด้วยตัวเองให้ได้ก่อนพยายามปล่อยวางและกลับมามุ่งเน้นพัฒนาให้ตัวเองมีคุณภาพในชีวิตทุกๆด้าน คุณจะกลับมามุ่งเน้นหน้าที่การงานสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองก่อนนะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นผลดีกับตัวคุณมากๆคือการ take action ของเขาต่อจากเนี้ย เขากำลังมีการคิดทบทวนกำลังวางแผนเตรียมการรอดูสถานการณ์รอดูโอกาสที่จะเข้าหาคุณแน่ๆเขาจะกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะกลับมาพูดคุยเคลียร์ใจตกลงกับคุณช่วงเวลาที่พวกคุณแยกจากกันไปเนี้ยเขาได้ไปคิดทบทวนเขาได้บทเรียนหลายสิ่งหลายอย่างเหมือนกันนะตอนนี้มีความปรารถนามีความต้องการในตัวคุณมากๆกลับมาครั้งนี้เขาจะชอบอยู่เคียงข้างคุณไม่จากคุณไปไหนแล้วไม่ยอมจากคุณไม่ยอมห่างคุณด้วยเขาจะมีความรักความมั่นคงจะมีแค่คุณเพียงคนเดียวเขามีความภาคภูมิใจที่มีคนอยู่เคียงข้างได้อยู่ในชีวิตของคุณอีกครั้ง คุณทำให้เขาหลงเสน่ห์ในตัวคุณช่วงนี้คุณดูดีจริงๆนะมันทำให้เขากลับมาตกหลุมรักคุณอีกครั้ง พวกคุณจะได้กลับมาแต่งงานครองคู่อยู่เคียงข้างกันอย่างมีความสุขแน่นอนนะคะไปขอให้ไพ่ออราเคิลแนะนำแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาต่อจากนี้มันจะเป็นไปในทิศทางไหนคะ Listen with your heart ให้คุณฟังเสียงหัวใจของคุณอีกครั้งไม่ว่าสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณกำลังทำอะไรในตอนนี้คุณจะประสบผลสำเร็จแน่นอนคุณจะได้รับข่าวดีโชคดีโชคใหญ่จะเกิดขึ้นกับคุณ Embrace your emotion คุณต้องยอมรับและเข้าใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นพยายามปล่อยวางให้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างมาเพื่อเป็นบทเรียนให้คุณได้เติบโตยกระดับจิตวิญญาณของตัวเองให้สูง Action Speak Loudly เขาจะกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณได้รับรู้ว่าเขารักคุณมากมายรักคุณขนาดไหนจะมีความรักซื่อสัตย์มั่นคงกับคุณเพียงคนเดียวแล้ว Determination ไพ่บอกว่าการตัดสินใจของคุณสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณวาดฝันเอาไว้ให้คุณลงมือทำได้เลยพยายามมีความมุ่งมั่นตั้งอกตั้งใจทำมันอย่ายอมแพ้อะไรง่ายๆเพราะเร็วๆนี้ชีวิตของคุณประสบผลสำเร็จแน่นอน ต่อจากนี้ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณมันจะไม่หยุดนิ่งแล้วมันจะมีเคลื่อนไหวพลังงานที่ดีเกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอุปสรรคปัญหาของพวกคุณมันจะจบสิ้นลงมันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีแน่ๆ Harmony พวกคุณต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวมีความสามัคคีความกลมกลืนไม่ว่ามีเรื่องราวอุปสรรคปัญหาอะไรก็ตามไม่ยอมปล่อยมือกันง่ายๆนะกลับมารักกันครั้งนี้พวกคุณจะได้ปรับความเข้าใจพูดคุยตกลงกันพวกคุณจะมีแต่ความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณสามารถให้อภัยกันได้อยู่เสมอไม่มีข้อแม้ใดๆด้วยเมื่อถึงเวลาที่ใช่พวกคุณจะได้กลับมาอยู่เคียงข้างกันแน่นอน เพราะพวกคุณเป็นเนื้อคู่กันคุณน่าจะมีใครคนใดคนหนึ่งมาเพื่อตื่นรู้ยกระดับจิตวิญญาณของตัวเองให้สูงจริงๆนั่นแหละนะมีไพ่จักระขึ้นมา ติ๊กต็อก อนุญาตขยับนะคะ มันถึงช่วงเวลาที่พิเศษสุดของพวกคุณแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลกำลังจะนำพวกคุณสองคนวนกลับมาอยู่ในชีวิตของกันและกันพวกคุณจะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันอย่างมีความสุข มีอะไรให้พูดให้บอกกันไปตรงๆเลยนะแล้วมันจะเป็นผลดีในชีวิตคู่ของพวกคุณหรือว่าเร็วๆนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความจริงมันกำลังจะถูกเปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนาคุณเฝ้ารอคอยคุณจะประสบผลสำเร็จแน่นอน Soulmate พวกคุณสองคนเป็นคู่ soulmate กันเพราะพวกคุณถูกสร้างมาคู่กันคุณคือคู่ของเขาเขาคือคู่ของคุณยังไงก็ตามก็จะได้กลับมาอยู่ในชีวิตของกันและกันอย่างมีความสุขนั่นเอง Getting to know each other คุณมาเหนือกว่าที่คุณคิดทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนมันจำเป็นต้องเกิดเราต้องยอมรับปล่อยวางให้ได้เพราะตัวคุณเองกลับมายกระดับจิตวิญญาณของตัวเองให้สูงจริงๆด้วยชาติภพเนี้ยคุณมีภารกิจที่ต้องทำอีกมากมายให้โลกมันน่าอยู่ยิ่งขึ้นไม่ต้องห่วงนะคุณจะได้กลับมาอยู่เคียงข้างครองคู่กันแน่นอนเพราะภารกิจของพวกคุณสองคนมันต้องทำคู่กันพวกคุณต้องอยู่เคียงข้างร่วมแรงร่วมใจกันเป็นกำลังใจที่ดีของกันและกันเพื่อที่จะทำสิ่งดีๆให้โลกใบนี้มันน่าอยู่ยิ่งขึ้นไพ่ออกมาเชื่อมโยงกันจริงๆเลยนะ Financial and Career เพราะพวกคุณสองคนมีหนี้ที่ต้องชดใช้คืนให้กันและกันถ้าได้คืนเสร็จแล้วจะได้กลับมาครองคู่เคียงข้างกันจะมีแต่ความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองในชีวิตคู่แน่นอน คุณจะได้ให้โอกาสกันและกันอีกครั้งเมื่อถึงเวลาที่พวกคุณผ่านบททดสอบมาได้แล้วพวกคุณก็จะได้กลับมาอยู่ในชีวิตของกันและกันอีกครั้งครั้งนี้จะไม่แยกจากกันไปไหนแล้วจะอยู่ครองคู่เคียงข้างกันอย่างมีความสุขความเข้าอกเข้าใจจะเป็นความรักที่มีความเมตตาจริงใจมันจะเป็นความรักที่เป็นคู่แท้คู่บุญคู่บารมีอยู่ด้วยกันจะส่งเสริมดวงชะตากันมากๆจะมีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยแน่นอนนะคะขอบคุณนะคะสุขสมหวังในความรักมีความสุขในชีวิตสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองสวัสดีค่ะ